สวัสดีครับ ผมตาไพช่องไอ้
ดอกคูน
ดอกคูน
แดนอีสาน
แดนอีสาน อยู่บ้านเทือนแถวเขาเอิ้นว่าน้องเมฆ
อยู่หนองเม็กหนองเม็กตั้งอยู่บ้านเทินเด้อพี่น้องเด้อบ้านเทิน
อยู่บ้านเทือนน้องเมฆอยู่บ้านเทิน
ตำบลบัวน้อย
ตำบลบัวน้อย อำเภอกันทรารมย์
จังหวัดใดบาเนี่ย
จังหวัดศรีสะเกษนี่ล่ะ
นี่แหละจ้ะพี่น้องช่องของน้องสลาดอกคูนแดนอีสานตาพาอยู่ในช่องดอกคูนแดนอีสานเด้อพี่น้อง มื้อนี้ ตาเคยเล่นคลิปให้อันลูกสาวเราบ่
เคยเรียนแล้ว
เรื่องหยังอ่ะ คลิปอีหยัง
เรื่องไอ้งานหลัก
เออตาเราเฮ็ดงานหลักกับงานหยัง
งานหลัก งานหลัก
งานหลักงานเสริม
งานเสริมนี่ล่ะ
เฮ็ดไปก็อยากหัวเจ้าของไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อันต่อไปสิได้พ้อตาบ่ล่ะในช่องนี้อีกอ่ะ
ต่อไปก็สิได้พ่อตายอยู่
อยู่พ้ออยู่เรื่อยๆเนาะ
พ่อเรื่อยๆละพ่อเป็นระยะระยะ
เออ พ่อให้พี่น้องให้น้องเพิ่นอันคิดฮอดคิดถึงเนาะตาเนาะ
แม่น พี่น้องเห็น
ใช่ล่ะอันอยู่นี่เฮ็ดหยังแหน่
ตากับ ได้หญ้า ปลูกผักบุ้งบักฮุ้งหัวจะไข่
พอได้
กกกล้วยบักแข้ง
ปลูกไว้พอได้จั่งใด
ปลูกไว้พ่อห้าพี่ห้าน้องมาหากะตากะเจ็บให้เพิ่นไปกิน
อ๋อสั่นพาพี่พาน้องเพิ่นไปเบิ่งแหน่ปลูกหยังไว้ไปตา ไป
พาสิพาไปเบิ่ง
ไปพี่น้องพาตาไปตาเราสิพาไปเบิ่ง ย่างซ่าๆเด้อตาพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งนำบ่ทันเอ้าอธิบายเบิ่งว่ามีหยังแหน่ในสวนน่ะ
แล้วก็มีบักแข้งบักหัวข้าวหัวไข่มี ผักกิ้ว บักเขือ
ปลูกไว้โดนแล้วบ่ตา
ปลาก็ปลูกไว้ประมาณจัก2 เดือนแล้วล่ะผักบุ้งนี่ก็ปลูกง่าย ปลูกไว้สักหนึ่งมันก็เป็นผักบุ้ง
อ๋ออันนี้ปลูกเนาะตาเนาะ
ปลูกง่าย แม่น
บ่ได้เกิดเองบ่หรือจั่งใด
บ่ได้เกิดเองปลูกเองตาเองเอามาปลูก
อ่า บ่
นี่เราผลไม้รากไม้
ผลหมากรากไม้พอได้เก็บอัน
บ่ได้หาต้อน
ไปเก็บทำบุญกับต้อนพี่น้องเนาะตาเนาะ
แม่น ต้อนพี่น้องทำบุญ
ใส่พาไปเบิ่งทางบุญแหน่มันปลูกอีหยังนั่นแม่นดอกแคบ่นั่นหรือจั่งใด
นี่ก็กกแค่
โอ้
นี่ก็สีมือตาเพิ่นนั่นล่ะ
บ่
เตรียมมาปลูก
โอ้ยคืองามแท้บาดเนี่ย
ดอกแค่ตาก็บ่ได้หัวดอกมันงามเอง
โอ้บ่ได้หด
พรดินใหม่
อันนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังไว้เด้อตานี่เป็นแปลนนี่
มันแปลนตาว่าสิไปเฮ็ดเฮือนน้อยจักหลัง
บ่
เฮ็ด ตึกน้อยนี่ล่ะ
เฮ็ดตึกน้อยนอกดาวบ่ตา
คิดว่าจั่งซั้นล่ะในอนาคต
โอ้ อนาคตสิเข้าบ้านบ่ล่ะเนี่ยยามเนี่ย
ตาบ่อยากเข้าแล้ว
เป็นจั่งใดล่ะคือบ่อยากเข้า
ตาย้านน้ำท่วม <laughs> ตาเห็นพี่กายตาหลาบเลย
<laughs> โอ้ยตายตายตาย
ตาย้านน้ำ
ย้านน้ำเลยเนาะพี่น้องเนาะบัดเนี่ยตาแล้วว่า
เจ้าที่นี้มาได้ตาก็เหย้าเลย
เหงาเลย
ขนไก่ขนสัตว์สาวาสิ่งมา
บ่
นี่ละ
ก็เลยตัดสินใจว่าจั่งใดก็สิ
ก็สิอยู่พี่ละ
มาอยู่พี่แล้วเนาะ
งาน
มันบรรยากาศมันดีกว่ากันเนาะตาเนาะ
บรรยากาศ อยู่นี่มันก็
อันฝั่งนี้ปลูกอีหยังนี่บัด
ตอนนี้ปลูกบักฮุ้งแล้วก็ปลูกไอ้ บักอิหยังล่ะ
แม่นต้นหยังล่ะนี่ต้นผักหยังอ่ะ
บ่แม่นมะรุมบ่โอ้บ่แม่น
ผักอีหลำบ่หรือหยังเนี่ยโอ้พอได้นึ่งใส่ปลาเนาะตาเนาะ
ไผ่ลำไผ่ลำ แม่น
บัดถ้าพี่หาน้องเพิ่นมายามพอได้นึ่งปลาให้เพิ่นกินบัดเนี่ย
ตัวนี้ก็ กกบักฮวงกก
กกบกฮุงบอกสีดาพี่น้อง
สีดา
เบิ่งตาเบิ่งแนมไปทางปุ่นเนี่ย
ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นฝรั่ง
เออพูดละถนนอยู่ทางปุ่นน่ะพี่น้องเฮาตาเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนน้อยอยู่บริเวณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
คิดว่าสิเฮ็ดแนวน้อยนี่ล่ะ
เออตอนนี้ก็คือว่า
ถ้าได้หญ้า
ตอนนี้ตาเรานอนอยู่ไสเนี่ยเอาพี่น้อง
ตานอนอยู่หลังนั่นน้อยๆนั่น
พูน
เออ
นอนอยู่บุญเด้อพี่น้องตาก็นอนอยู่จังเป็นกระท่อมเป็นอัน
นั่นล่ะ กระท่อมน้อยนี่ล่ะ
เขาเอิ้นว่าขนำบ่
เออกระน้ำ
เออบริเวณนี้ล่ะตาแล้วว่าเราสิเฮ็ดเป็นเฮือนน้อยแล้วเป็นบ้านนอกดาวนะพี่น้องเนาะบ้านใหม่นอกดาว
นั่นล่ะ ตาก็ลกหญ้าให้มันกูมื้อนั่นล่ะ
อยู่นี่เราก็เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่นำ
เลี้ยงไก่เลี้ยงหมาแล้วเลี้ยงสัตว์
เออเลี้ยงหญ้านำ
ดกหญ้าดกยุงไป
ได้หญ้าให้มันนำ
เออ อัน
แล้วก็
บัดนี้
บรรยากาศดีอยู่
อันน้ำมนท่านี่ก็ปลูกเบิดแม่นบ่ตา
แม่น
ของสิ่งของ
ของกินของอยากบักนาว
เขาเอิ้นหยัง ของกินของอยากบอกนอกบอกนาวมีเบิด
มีเบิดแล้วล่ะ
เออแล้วรอบหน้าสิมาถ่ายเป็นคลิปสั้นๆสวนตาเนาะ
เอ อสั้นก็ได้เออ
ลงหานหมอลำสิลงหานกับฝากพี่ฝากน้องเพิ่นจังได๋บาดนี้
ฝากงวดหน้าตาก็สิอัดอันนี้ใหม่เฮ็ดใหม่
คลิปตลกสนุกสนานเนาะให้ความบันเทิงกับพี่กับน้องสลับกับ
ตลกพอก
คลิปยาวๆให้พี่ให้น้องหายคิดถึงเนาะแต่ว่าใช้ถ่ายทอดเป็นชีวิตแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
เนาะตาเนาะ
แม่น
ถ่ายทอดธรรมชาติถ่ายทอดความเป็นอยู่ของอันของตานี่ล่ะเพิ่นอยู่ป่าสลับกับความสนุกสนานบันเทิงข
แม่น แม่น
องช่อง น้องสลาดอกคูนแดนอีสาน
แม่น
ตาไพรอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อตาไพรอยู่ในช่องดอกคูนแดนอีสาน
เออ เออ
ฝากพี่ฝากน้องแน่ตาเอาจังใด
ก็ขอฝากพี่น้องอีกฮะ
คลิปหน้า
งวดหน้าชิมหน้ากะ จะเบิ่งส้มตาคือเก่านี่ล่ะ
เออชมตามาเนี่ยเด้อ
ตาเว้าบ่เป็น
ตาเว้าบ่เก่ง
แต่ส้มจังซี่ล่ะ
เออฝากเบิ่งตาในช่องดอกคูนแดนอีสานฝากพี่ฝากน้องไว้ใน
เออ
ดวงอกดวงใจในเด้อพี่น้องฮักตาแพงตาจังใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าให้กำลังใจเพิ่นแหน่
เออ อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะเออ
เออสวัสดีครับ สวัสดี